ต่อไปเราจะมาทดลองเขียนแบบงาน isometric นะครับ ซึ่งหลายท่านก็อาจจะสงสัยว่า งาน isometric ที่เราเขียนนะครับ หรือว่าการปรับแต่งตัวอักษร ตัวหนังสือที่เราใช้นะครับ เป็นแบบไหน ได้มาตรฐานหรือเปล่านะครับ จริงๆแล้วในการเขียนแบบ isometric นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าจุดประสงค์ของผู้เขียนต้องการจะโชว์จุดไหน หรือว่าความสวยงามของการปรับแต่งเป็นแบบใด บางครั้งเราอาจจะเขียนส่งโดยที่ไม่ได้ซีเรียสจุดต่างๆ ก็สามารถเขียนได้โดยทั่วๆไป เราจะมาทดลองการเขียนงาน isometric ที่เรียกได้ว่าได้ขนาดและก็มาตรฐานตามที่ทั่วไปเขียนกันนะครับ ซึ่งบางครั้งอาจจำเป็นจะต้องมีการปรับแต่งขนาดของตัวอักษร หรือว่าเป็นคำสั่งสำเร็จรูปในการปรับทิศทางองศาของตัวอักษรนะครับไม่ว่าจะเป็น minus plus standard หรือว่า style หนึ่งนะครับ ตอนนี้เราจะมาทดลองเขียนงาน isometric ก่อนนะครับ โดยอันดับแรกนะครับ เราจะเข้าไปปรับแต่ง หรือว่าเซตพื้นที่เขียนแบบในงานเขียนแบบแปลนให้เป็นงาน isometric นะครับ เลื่อนเมาส์ลงมาที่ปุ่ม snap นะครับ แล้วก็คลิกขวาไปที่คำสั่ง setting นะครับ ติ๊กที่ isometric snap นะครับ แล้วก็กดปุ่มโอเค เราจะสังเกตว่าเคอร์เซอร์ของเรามีการปรับเปลี่ยนไปตามทิศทางที่เราต้องการโดยการกดปุ่มฟังก์ชันคีย์ เอฟ ห้า นะครับนะครับ จากนั้นเราจะทำการเขียนสี่เหลี่ยมให้เหมือนกับตัวอย่างที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ คำสั่ง ellipse นะครับ ซึ่งเราจะไม่ใช้ cycle นะครับ คลิกไปที่คำสั่ง ellipse นะครับ สังเกต command line จะโชว์ค่าขึ้นมา สาม ค่า ค่า arc center แล้วก็ iso circle นะครับ คลิกที่คำสั่ง i นะครับก็คือ iso circle นะครับ หรือว่ากดหรือว่าพิมพ์คำว่า i แล้วก็กดปุ่ม enter หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็สร้างวงกลมขึ้นมานะครับ กดปุ่มฟังก์ชัน key เอฟ ห้า นะครับ แล้วก็คลิกขวาทำซ้ำคำสั่งเดิมนะครับ แล้วก็ขอโทษทีนะครับทำซ้ำคำสั่งเดิมนะครับ แล้วก็พิมพ์ i enter นะครับ แท็กณจุด center นะครับ กดปุ่มฟังก์ชัน key เอฟ ห้า นะครับ คลิกขวาทำซ้ำคำสั่งเดิมนะครับ แล้วก็ป้อนค่า i enter นะครับเราก็จะได้รูปแบบนี้นะครับ ลบเส้นที่เราไม่ต้องการออกไปนะครับ โดยใช้คำสั่ง erase นะครับ เปลี่ยนสีให้กับวงกลมนะครับ ตามที่เราต้องการนะครับ เพิ่มขนาดความหนา แค่นี้เราก็จะได้รูปแบบของสี่เหลี่ยมที่เราต้องการนะครับ ส่วนต่อไปเราจะทำการพิมพ์หรือว่าเขียนตัวอักษรนะครับ การพิมพ์หรือเขียนตัวอักษรก็สามารถทำได้นะครับ ในหลาย ๆ วิธีด้วยกันครับ ในที่นี้เราจะใช้คำสั่ง draw text single text นะครับนะแล้วก็คลิกที่ตำแหน่งใด ๆ แล้วก็เลื่อน ไปด้านทิศทางที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ป้อนค่า สิบ นะครับ กดปุ่ม enter นะครับ นะฮะ แล้วเราก็ป้อน ตัวเลขหรือตัวหนังสือที่เราต้องการเขียนเข้าไป ในที่นี้เราจะพิมพ์คำว่า light นะครับ คลิกที่ตำแหน่งใดๆนะครับ แล้วก็กดปุ่ม escape ออกไปนะครับ เราก็จะเห็นว่ามีตัวอักษรตามที่เราต้องการนะครับ ทำการปรับเปลี่ยนทิศทางตัวอักษรโดยคลุมแบบ closing นะครับ แล้วก็ไปคลิกที่ปุ่ม plus นะครับ ตัวเลขก็จะตั้งตรงขึ้นมานะครับ ซึ่งจะใกล้เคียงกับ ตัวหนังสือที่เรา ขอโทษนะครับ ตัวหนังสือก็จะตั้งตรงขึ้นมาเพื่อใกล้เคียงกับ แบบฝึกหัดที่เราทำอยู่ตอนนี้นะครับ จากนั้นใช้คำสั่ง copy นะครับ copy ตัวหนังสือขึ้นไปนะครับ ดับเบิลคลิกที่ตัวหนังสือด้านบนนะครับ พิมพ์คำว่า top นะครับ คลิกที่ตำแหน่งใดๆนะครับ แล้วก็ enter ออกไป คลุมที่คำสั่ง top นะครับ ที่ตัวหนังสือ top เปลี่ยนเป็น minus นะครับ เพื่อที่จะวางในตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ จากนั้นก็ กดปุ่มฟังก์ชัน key เอฟ ห้า อีกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ไปที่คำสั่ง draw นะครับ text single text คลิกเลื่อนออกมานะครับ แล้วก็ป้อนค่า สิบ กดปุ่ม enter สิบ คือค่าความสูงหรือว่า text height นั่นเองนะครับ นะครับ เราก็จะได้ เป็นค่าตัวนี้ออกมานะครับ ซึ่งเราก็จะป้อนค่า หรือว่าป้อน ตัวเลขเข้าไป หรือว่าป้อนตัวอักษรเข้าไป ในที่นี้เราจะพิมพ์ คำว่า light นะครับ นะครับ พิมพ์คำว่า light f คลิกที่ตำแหน่งใดแล้วก็ escape ออกไปนะครับ นะครับทำการปรับเปลี่ยนนะครับ โดยการหมุนนะฮะ เราจะทดลองปรับเปลี่ยนให้ได้ขนาดตามที่เราต้องการนะครับ นะหรือไม่ก็คือไปที่คำสั่ง ฟังก์ชัน key เอฟ ห้า อีกครั้งอีกหนึ่งครั้งนะครับ นะครับ แล้วก็คลิกที่คำสั่ง draw นะครับ text single text นะครับ ทำการพิมพ์ใหม่นะครับ ไปที่คำสั่ง left นะครับ คลิกในตำแหน่งใดแล้วก็ escape ออกไป ทำไมต้องพิมพ์ใหม่เพราะว่าแบบแรกเนี่ยจะปรับแต่งหรือว่าใช้คำสั่ง minus หรือว่า plus ได้ยากกว่านะครับเราก็จะ delete ออกไปนะครับ ดับเบิลคลิกไปที่ left นะครับ ในที่นี้เราจะทดลองปรับแต่งโดยใช้ปุ่มคำสั่งที่อาจจะมีการเกี่ยวข้องนะครับ ก็คือคำสั่ง property นะครับ เลื่อนเมาส์ไปที่คำสั่ง property นะครับ แล้วก็คลิกที่ปุ่ม left นะครับ ไปที่ text height นะฮะ แล้วก็ป้อนค่า สิบ เข้าไป กดปุ่ม enter นะครับ ขนาดก็จะเท่ากับ สิบ เหมือนที่เราต้องการนะครับ จากนั้นทำการเปลี่ยนสีนะครับ ไปที่ Magenta นะครับ เราใช้คำสั่ง move นะครับ